ผมยังอยู่ที่ท่าเรือ ซีวิวแสมสารครับ ก็เป็น กิจกรรมต่อเนื่องเลยครับ หลังจากที่ไปดำน้ำกันก็คือเราจะไปตกหมึกครับ เพื่อนๆเคยตกหมึกไหมผมไม่เคย ตกหมึกครั้งแรกครับผม ตกหมึกครั้งแรกของผม เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปตกหมึกตรงไหนกัน แถวๆที่ แสมสารชลบุรีครับเดี๋ยว ตอนนี้กำลังตกเลย สวยมาก สีทองมากครับ
เราใช้เวลาเดินทางจากท่าเรือครับผมไปที่แหลมนกครับ ใช้เวลามา 15 นาทีเองครับผมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกด้วยดีมากๆเลยครับ
ตอนนี้อยู่ที่แหลมนกครับ ตกหมึกกันตรงนี้แหละ อุปกรณ์ก็คือไม่มีอะไรมาก มีเบ็ดแล้วก็ตัวกุ้งปลอม นะครับผมเดี๋ยว บรรยากาศกำลังดีมากพระอาทิตย์กำลังตกครับ เดี๋ยวไป ลองตกกันครั้งแรกของผมเหมือนกัน เดี๋ยวมีพี่ครับ มีเจ้าของ ที่พามาเป็นไกด์เรือ เดี๋ยวผม ให้เขาพา วิธีตกนี่คือยังไงอะ
แล้วก็หย่อนไปเรื่อยๆแล้วก็กระตุกไปเรื่อย
แล้วก็ตกไปเรื่อยต้องกระตุกให้มันหนุนในชีวิตใช่ไหม
ๆใช่ครับ
ไม่มีอะไรมากคือรอมันกิน
ใช่ครับพี่พอเวลามันกินมันก็จะดึงเอง
ถูกไหม อ๋อเหรอเราก็จะรู้เองมือเบรกก็กระตุกเอง โอเค
มันก็จะดึงไปเลยครับ
โอเค แล้วเรากินมาสดได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่
โอเคเดี๋ยวไปลองกัน คนอื่นเขาได้กันแล้ว
ใครตกได้ อ้าว นี่ไง ฝั่งนี้
ต้องบอกว่าผมเป็นคนที่ตกยังไงก็ตกไม่ขึ้นครับ คือทำบาปไม่ขึ้นครับผม จบกัน
อ๋อ กูรู้ต้องนาน เอ็นขาด สนามแรกครับผม ต้องเปลี่ยนที่แล้ว ผมยังไม่ได้สักตัวเลย มึนๆกับเรื่องเบ็ดอยู่ เดี๋ยวเราดูต่อ ตอนนี้อยู่กลางทะเล ตรงมืดๆนี่คือ ดาวเยอะมากครับ พิศวงแปลกๆ
นู่นไงนู่นกำลังจะกินอีกเนี่ยหลุดตรงเนี้ยหลุดไปแล้วตัวนึง
ขี้หมึก พ่นออกมาเต็มเลยครับ หลังจากที่ตกได้แล้วก็หลุดไป ยังไม่ได้สักตัวครับ สนามที่3นะครับ ยังไม่ได้สักตัวเลยครับ
นั่นคือขี้ปลาหรือว่า
สวยงาม โชว์ผลงานหน่อยครับ
นี่ผมบอกแล้วเปลี่ยนเพลง
ยอดเยี่ยม
ผมบอก
ก็การตกหมึกนะครับ มันก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่การมาแสมสารเนี่ย เป็นกิจกรรมที่โด่งดังแล้วก็เขาก็ทำกันฮะ ไม่อยากจะมองว่าเป็นการทรมานสัตว์หรือไม่ทรมานสัตว์นะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ยังกินเนื้อสัตว์อยู่นะครับ ก็ขอให้มองว่าเป็นกิจกรรมทาง น้ำครับที่เรามาทำที่แสมสารกันครับ ที่เราตกหมึกได้นะฮะสำคัญมากคือเราต้องล้างหมึกดำที่อยู่ในตัวปลาหมึกเนี่ยออกก่อนนะครับ
ไอ้อย่างเงี้ยแหละพี่อร่อยครับมันกรุบ
กินของคนอื่น
พี่โอ๊ตดูติดเหงือกครับพี่ติดเหงือก รับใหญ่ไว้ว่าเอากัดกัดหน่อย กัดเลยครับพี่กัดเลย
นี่ก็เป็นเรื่องราวของผมนะครับที่ได้มาตกหมึกที่แสมสารนะฮะเป็นกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมที่เวลาคนที่มาแสมสารเนี่ยเขามักจะทำกันนะครับ ก็ กิจกรรมครอบครัวครับกิจกรรมเพื่อนฝูงครับสนุกเฮฮาของกินฟังเพลงครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนได้มีโอกาสมาที่แสมสารเนี่ยก็ลองไปตกหมึกกันดูครับผมสนุกเหมือนกันครับ